จำความได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใกล้กัน โอบกอดฉันด้วยสองมือใหญ่แนบใจใกล้ตา คอยประคองให้เริ่มเดิน จับมือไว้อยู่ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
รักของพ่อไม่เคยน้อยลงกว่าเมื่อวันวาน
เด็กคนนั้น ที่เกเร เอาแต่ใจ มาแสนนาน
เพิ่งมาสำนึกความรักที่ให้กัน
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี
เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป
คุณพ่อเนี่ยเป็นตัวอย่างของวินในทุกๆอย่าง ไม่ว่าทุกวันนี้ที่เราคิดว่าเออเราโตแล้วเราเก่งแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมีปัญหาไปปรึกษาท่านตลอด
ตอนเด็กๆก็จะถูกเขาบังคับ แต่ว่าพอโตมาเนี่ยเราได้ใช้ในสิ่งที่เขาปลูกฝังเรามา
เติบโตมาก็เห็นเรี่ยวแรงพ่อดูร่วงโรย
อีกกี่วันที่ลูกจะมีพ่ออยู่ข้างกาย
อยากให้พ่อได้พักผ่อนเหนื่อยเพื่อลูกมามากมาย ลูกจะดูแลพ่อไปด้วยสองมือ
พิมมีป๊าป๊าเป็นฮีโร่เสมอ เพราะว่าพิมเห็นความยากลำบากของป๊าป๊ามาโดยตลอด ป๊าบอกพิมเสมอว่า ทำงานอะไรก็ได้ที่สุจริต เพื่อที่จะให้เรามีค่าเช่าบ้าน ให้มีข้าวกิน
ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรพ่อก็จะเข้ามาช่วยผมตลอด แล้วผมชอบมากตอนที่ผมทำอะไรสำเร็จแล้วพ่อผมจะเข้ามาชม
ทุกวันนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่เคย เหนื่อยหรือว่า ท้อกับ อะไรง่ายๆอะค่ะ เป็นเพราะคุณพ่อ
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้ จะขอเป็นลูกที่ดี
ย้อนเวลากลับไปได้ก็ อยากจะ ขอโทษ ขอโทษที่ มัวแต่ทำงานไม่มีเวลา ให้กับพ่อเลย
ขอบคุณนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้หนูเข้มแข็งทำให้หนูอดทนได้มายืนอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้ ขอบคุณนะคะ
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้ จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป
ก็รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่เราสามารถที่จะทำให้กับเขาได้ก็คืออยู่กับเขาเยอะๆให้มากที่สุด
ผมมั่นใจครับว่าต่อให้โลกใบนี้มันจะพังไป แต่ความรักที่พ่อมีให้ลูก จะไม่มีวันถูกทำลาย
ใครที่ยังไม่ได้บอกรักคุณพ่อนะคะอย่าลืมบอกรักคุณพ่อก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ
มอบความรักความเอาใจใส่แล้วก็ เลี้ยงดูท่านให้ดีเหมือนที่ท่านเลี้ยงดูผมมานะครับ ผมรักพ่อครับ